สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดอำมหิต ธนาธรคณะก้าวหน้า ประณามตำรวจพิทักษ์ทรราช หยุดใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่ง ธนาธรจี้สภา สอบเหตุรุนแรงที่ดินแดง ชี้ คฝ.กระทำเกินกว่าเหตุ ด้านคณะก้าวหน้า ประณาม การใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชน หยุดใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่ง นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความเรียกร้องต่อเหตุการณ์ความรุนแรงที่บริเวณแยกดินแดง ระหว่างเจ้าหน้าที่คฝ.กับกลุ่มทะลุแก๊ส ความว่าผมขอเรียกร้องให้รัฐสภาในฐานะองค์กรสูงสุดที่ทำหน้าที่ผู้แทนประชาชน สอบสวนการกระทำเกินขอบเขตของเจ้าหน้าที่รัฐ และการละเมิดเสรีภาพสื่อมวลชนที่เกิดขึ้น ระหว่างการปราบปรามการชุมนุมที่แยกดินแดงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาโดยเร็วที่สุด อย่าปล่อยให้รัฐลุแก่อำนาจกระทำกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศแบบนี้อีก แฮชแท็ก ม็อบ สิบเอ็ด กันยา ทะลุแก๊ส ขณะเดียวกันคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก คณะก้าวหน้า Progressive Movement ระบุว่าหยุดใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่ง อย่าให้ไฟแค้นของประชาชนลุกลามทั้งแผ่นดิน ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ซึ่งกินเงินเดือนจากภาษีประชาชน กำลังดำเนินไปอย่างโหดเหี้ยม อำมหิต ป่าเถื่อนถึงที่สุด ภาพการสลายการชุมนุมที่รุนแรง บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดง ประจานประเทศไทย ต่อสายตาชาวโลกมาตลอดหลายสัปดาห์ คืนวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา การใช้กำลังและอาวุธครบมือ บุกแฟลตดินแดง เพื่อค้นหาและจับกุมผู้ชุมนุม รวมถึงระดมยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางอย่างไม่ยั้งมือเข้าใส่ โดยไม่สนใจว่าเป็นที่พักอาศัยของประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ คือภาพสะท้อนของตำรวจพิทักษ์ทรราชมากกว่าตำรวจพิทักษ์สันติราษฎร์ ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าหน้าที่รู้กันดีว่าการกระทำป่าเถื่อนของตนเองละเมิดกฎหมายและละเมิดต่อหลักสิทธิมนุษยชนสากลจึงไม่ต้องการให้ปรากฏภาพสู่สาธารณะ จึงสั่งห้ามผู้สื่อข่าวไลฟ์สด หรือห้ามบันทึกภาพใดๆทั้งสิ้น และข่มขู่ให้สื่อออกจากพื้นที่ มิฉะนั้นจะถูกจับกุม โดยอ้างข้อหาฝ่าเคอร์ฟิว ทั้งที่เคอร์ฟิวยกเว้นให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่จำเป็นเกือบชั่วโมงที่แก๊สน้ำตากระสุนยางถูกระดมยิงเข้าไปในแฟลตดินแดงอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนว่าใครเป็นใคร เกือบชั่วโมงที่ประชาชนชาวแฟลตดินแดงต้องหาที่หลบที่กำบังตัวเองให้ปลอดภัยและหลายรายต้องออกบ้านไปกลางดึกเพื่อหาที่พักชั่วคราวยังมีข้าวของประชาชนมากมายที่ได้รับความเสียหายจากปฏิบัติการนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากจากการโดนแก๊สน้ำตากระสุนยางขณะที่ผู้ชุมนุมรายหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่รุมกระทืบและผลักตกลงมาจากอาคารได้รับบาดเจ็บสาหัสการใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่งของเจ้าหน้าที่เมื่อคืนนี้ทำให้มีประชาชนถูกจับกุมเกือบหนึ่งร้อยคนทั้งผู้ที่มาชุมนุมเรียกร้องความยุติธรรมทั้งประชาชนในละแวกดังกล่าวรวมถึงชาวแฟลตดินแดงที่ออกมาตะโกนด่าทอไม่พอใจในการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจเชื่อว่าการใช้ความรุนแรงอย่างไม่สนใครหน้าไหนจะสามารถกดปราบประชาชนได้เชื่อว่าการใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่งโดยไม่ต้องมีความละอายคือสิ่งที่ประชาชนจะยอมรับตลอดหลายสัปดาห์ในการปะทะกันที่แยกดินแดงได้พิสูจน์แล้วว่าการปราบปรามรุนแรงเพื่อหวังกำราบประชาชนเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ยิ่งจับกุมก็ยิ่งมีคนออกมาชุมนุมยิ่งกดปราบรุนแรงก็ยิ่งมีผู้คนออกมาตอบโต้รุนแรงซึ่งรังแต่จะนำมาซึ่งความเสียหายทั้งสองฝ่ายขณะเดียวกันความบ้าคลั่งไร้ยางอายของเจ้าหน้าที่ก็ยิ่งจะขยายวงความขัดแย้งโกรธแค้นไปยังหมู่ประชาชนทั่วไปด้วยคณะก้าวหน้าขอประณามการใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชนโดยละเมิดรัฐธรรมนูญและกติกาสากลว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือ ไอ ซี ซี พี อาร์ การใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่งโดยไม่ต้องมีความละอายต้องยุติทันทีและเปิดพื้นที่ให้ประชาชนใช้เสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองได้ตามกฎหมายอย่ารอให้ความโกรธแค้นของประชาชนลุกลามจากดินแดงไปทั่วแผ่นดินแฮชแท็กคณะก้าวหน้าม็อบสิบเอ็ดกันยาทะลุแก๊ส กรณีของการชุมนุมทะลุแก๊สเป็นอีกหนึ่งกรณีที่สะท้อนให้เห็นถึงจุดอันแหลมคมยิ่งในการต่อสู้ทางด้านข่าวสารและข้อมูลต้องยอมรับว่าทะลุแก๊สเกิดมาพร้อมกับคำถามแม้จะมีจุดเริ่มต้นมาจากสถานการณ์การเคลื่อนไหวของคาร์ม็อบในวันที่หนึ่งสิงหาคมแต่เมื่อมีความต่อเนื่องไปยังคาร์ปาร์คในตอนเย็นวันที่สิบห้าสิงหาของการแสดงออกของนายณัฐวุฒิใสเกื้อที่เดินทางจากแยกราชประสงค์ไปยังพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงเพื่อดึงมวลชนจำนวนหนึ่งให้ถอนตัวคือรูปธรรมอันเด่นชัดว่าไม่ว่าณัฐวุฒิใสเกื้อหรือสมบัติบุญงามอนงค์ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของทะลุแก๊สเพราะหวั่นจะเข้าทางของฝ่ายที่ต้องการเห็นความรุนแรงแต่แล้วเมื่อทะลุแก๊สยืนหยัดในแนวทางของตนเองอย่างต่อเนื่องจากเดือนสิงหาคมจนกันยายนสายตาที่มองไปยังทะลุแก๊สก็เริ่มแปรเปลี่ยนถามว่าเปลี่ยนจากระยะห่างเข้ามาเป็นเห็นใจอย่างไร คำตอบหนึ่งคือการได้เห็นลักษณะยืนหยัดแน่วแน่มั่นคงของเยาวชนทะลุแก๊สที่เคยเริ่มอย่างไรก็ดำรงอยู่อย่างนั้นภายใต้หลักการที่ไม่เคยมีคำประกาศไม่มีแกนนำไม่มีปราศัยกรอบแห่งความรุนแรงที่มีอยู่เพียงแค่ระเบิดเพลิงหนังสติ๊กและการวางเพลิงเผาในเชิงสัญลักษณ์จึงนำไปสู่การเปรียบเทียบจากหน่วยควบคุมฝูงชนหรือคฝ.ไม่ว่าจะเป็นกระสุนยางแก๊สน้ำตารถฉีดน้ำแรงดันสูงคำตอบหนึ่งมาจากการเข้าไปสังเกตการของสังคมทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นถึงการประกอบส่วนของทะลุแก๊สกระทั่งสามารถตีฝ่าการปิดล้อมของข่าวสารออกมาได้การรายงานสถานการณ์จากสื่อมวลชนอิสระประสานกับความจริงของทะลุแก๊สทำให้สื่อมวลชนกระแสหลักเริ่มเข้าไปแวดล้อมความจริงอันจริงแท้จึงค่อยแผ่แบให้สังคมได้รับรู้จุดแข็งซึ่งเป็นพื้นฐานของทะลุแก๊สคือการได้รับการป้องกันและคุ้มครองจากชาวบ้านอย่างอบอุ่นเป็นความสัมพันธ์เหมือนเลือดกับเนื้อเหมือนปลากับน้ำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ